มันคลิปจริงหรือเปล่าหรือมีการตัดเสียงเด็กเข้าไป นะเพราะปรากฏว่าคุณเจี๊ยบเนี่ยให้เด็กร้องเพลงแล้วเด็กดันร้องเพลงเชียร์ลุงตู่ไง อันนี้เป็นคลิปเก่านะเขามาทำเป็นคลิปตลกเจี๊ยบใจสลายเด็กไม่เอาส้ม มีคนเนี่ยถามเขาว่าเป็นคลิปตัดต่อหรือเปล่า ผมไปตรวจสอบแล้วครับของจริงอะ
อ๋อไม่ได้ตัดต่อ
นี่เป็นเหตุการณ์จริงนะเป็นเหตุการณ์ที่ เด็ก เด็กๆที่อำเภอจะนะ
ที่สงขลาค่ะ
จังหวัดสงขลา นะฮะ คุณเจี๊ยบเนี่ยก็พูดคุยกับเด็กแล้วปรากฏว่าเด็กร้องเพลง แล้วเขาร้องเพลงอะไรทีนี้อ่ะเดี๋ยวลองไปดูคลิปเหตุการณ์จริงนะฮะ
หนึ่งสองสาม
ได้ได้